นี่เลยวันนี้จัดมาแล้วนะ สีดำที่บอกว่าเข้ามาใหม่ไมล์ 102,899 กิโลนะครับกับ Toyota Camry นะครับ 2.0 ตัว G นะครับปี 2017 นะครับ ดูทะเบียนคันนี้ก่อนนะครับ ดูทะเบียนคันนี้ก่อนนะครับ ราคา 659 นะครับ 659 นะรถเกรด A บวกๆนะครับ ดูโครงสร้างตัวรถนะครับ ถ้าใครสนใจรีบโทรเข้ามาเลยนะครับ รถเพิ่งลงสไลด์มาเมื่อกี้นะครับ รถโครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับ ติดต่อผมเนสออโต้ได้เลย 062-640-7776 นะครับ ใครอยากได้รถสวยรถเดิมนะครับ มาทดลองขับได้เลยนะครับ แล้วไปชมคลิปเต็มพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนสออโต้นะครับนะวันนี้รถเพิ่งลงสไลด์มาเลยคันนี้นะครับ ที่เราสั่งซื้อมานะเกรด A บวกๆนะครับคันนี้นะครับการันตีโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับกับ Toyota Camry 2.0 ตัว G นะครับระบบหัวฉีด B4S ปี 2017 นะครับ สีดำคันนี้ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ2กบ300นะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานตำรวจนะครับปลดประจำการนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 102,000 กิโลนะครับภายในเป็นสีส้มอิฐนะครับสวยๆนะครับปี 17 ราคา 659,000 บาทนะครับ 4 คันขายราคาเดียวกันหมดเลยนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถ Toyota Camry 2.0 ตัว G นะครับเป็นตัวก่อน Minor Change นะครับออปชั่นทุ่มๆนะม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างนิรภัย สีดำแท้เดิมโรงงานอย่างนี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับคันนี้นะเป็นรถปี 17 นะครับเป็นตัว 2.0 ตัว G ไฟหน้าดวงหลักก็โปรเจคเตอร์แล้วนะครับมี daytime ให้เรียบร้อยนะครับ เปิดปิดออโต้นะครับ แล้วก็มีกันสาดนะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 2 จุดนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับ ตัวรถเพิ่งลงมาจากรถสไลด์เมื่อสักครู่เลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ตัวนี้เราประมูลรถเข้ามานะเป็นเกรดที่พิเศษที่สุดนะครับรถไม่กระทบนะครับ สีสวยนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะล็อตนี้นะเราขายราคาประหยัดเลย 659 นะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับนะดูนะล้อมงล้อแม็กนะครับ เป็นล้ออลลอยตรงรุ่นนะครับ5รูร้อยนะครับ แล้วก็เป็นดิส4ล้อนะครับ จานเบรกนะไม่มีสนิมนะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ยาง Bridgestone นะครับคันนี้ได้ยางปี 2022 ด้วยนะครับได้ยางปี 2022 นะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับคันนี้นะเดี๋ยวเราทำสปาจัดการให้นะครับนะราคา 659 นะครับ รถสวยๆ กระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับ กับ Toyota Camry นะครับ VVTiW นะครับ มาพร้อมระบบ Blind Spot นะครับ มาพร้อมระบบ Blind Spot ที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับ นี่มองเห็นไหมเอ่ยนะครับ มันอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ติดฟิล์มรอบคันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับพร้อมโลโก้ Toyota กุญแจ smart keyless 2ดอกนะครับกุญแจ smart keyless 2ดอก คันนี้เป็นสีดำนะครับทะเบียน 300 นะเลขไมล์ 102,000 นะครับกับ Toyota Camry นะครับเป็นหัวฉีด B4S ตัวนี้นะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับขนาดยางก็จะเป็น 21560 R16 นะครับเป็นล้อ standard นะครับ Camry ผมบอกเลยว่าชุดช่วงล่างนี่ที่สุดเลยนะสุดยอดมากๆนะครับปรับสภาพเสร็จเมื่อไหร่นะครับ มาติดตามมาทดลองขับได้เลยที่ทอโต้นะครับ นะด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะครับปลายท่อออกขวามือนะครับโลโก้ Camry โลโก้ 2.0 ตัว G อยู่ครบ นะครับ ฝาท้ายนะครับเปิดปิด manual นะแต่ว่าสั่งเปิดจากตัวรีโมทได้ นะครับกดแล้วมันจะกระดกขึ้นนั่นเอง นะครับคันนี้ดูนะหูสีสวยมากนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับกับผมเนสออโต้ได้เลยนะครับนี่ดูคันนี้นะ ดูภายในด้านหลังนะกว้างนะครับสำหรับ Camry นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนนะครับน้ำมันเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส นะครับรถสวยๆโครงสร้างเดิมๆนะครับอันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับให้ดูสภาพแบบสดๆเรียวๆเลยนะครับ นะเม็ดองเม็ดอาร์คมสันชัดเจนเดิมอยู่ครบนะครับไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ สำหรับใครที่เป็นสาวก Camry ไม่ว่าจะเป็น 2.5 หรือ 2.0 นะครับลองเปิดใจดูคันนี้ก่อน นะครับได้ทะเบียนไปเลยนะรถสวยโครงสร้างเดิม นะครับดูนะสวยมาก นะครับสวยจริงๆ นะกระจกโตโยต้าแท้นะครับไล่ฝ้าด้านหลังมีให้ นะครับพอเป็นรถที่เป็น luxury หรือรถแบรนด์หรูนิดนึงนะครับก็จะมีพวกเครื่องมือยางอะไหล่เนี่ยเขาจะมีบล็อกนะครับของเขาโดยเฉพาะอย่างเช่นแม่แรงก็จะมีบล็อกล็อกแม่แรงไว้ นะตัวปั่นนะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับฝั่งนั้นก็จะเป็นตัวที่ไขล้อแล้วก็หูลาก นะครับล้ออะไหล่ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับล้ออะไหล่จะเป็นล้อแม็กแล้วโครงสร้างตัวรถก็จะเดิมๆแบบนี้นะครับซีลทางมะพร้าวชัดเจน นะครับตัวรถเป็นรถ standard นะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับเท่าที่ทราบมานะเหมือนจะเป็นรถ เป็นรถนำขบวนนะครับเป็นรถนำขบวน นะครับรถไม่ช้ำเลยนะครับรถไม่ช้ำเลย นะครับเป็นรถนำขบวนนะภายในจะเป็นสีส้มอิฐแบบนี้นะพร้อมพรมกระดุม diamond cut นะครับแผงประตูเป็นสีดำ นะครับเป็นสีดำแล้วก็มีม่านนิรภัยด้านข้างนะครับรวมถึงกระจกแท้เดิมโรงงาน ม่านนิรภัยเวลาเอาขึ้นก็ประมาณนี้ นะครับมันกรองแสงได้แล้วก็ มันกันอย่างเช่นสมมุตินะครับอุบัติเหตุที่กระจกตัวนี้กันได้ นะครับ นะก็ลดอัตราความเสี่ยงไปได้ 50% เลย นะครับ นะด้านหลังก็จะมีแอร์มาให้ด้วยนะครับคือคันสีดำคันนี้มันโดดเด่นตรงที่ว่าด้วยโทนสีของตัวเบาะนะครับแล้วก็ตัวเลขทะเบียนนะสำหรับคันนี้ก็เลขทะเบียน300นะครับรถก็โครงสร้างเดิมนะครับเป็นองค์เป็นอาร์คนะครับเดิมชัดเจน นะครับคันนี้เป็น 2.0 ตัว G ปี 2017 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 102,000 กิโล นะครับ รถ standard เดิมโรงงานรับประกันโครงสร้าง body ตลอดอายุการใช้งานนะครับกับ Toyota Camry 2.0 ตัว G นะครับใครหาอยู่นะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะซื้อมา4คันไปแล้ว1คัน นะครับคันทะเบียน 80 นะเป็นรถลูกค้าผมเอง นะครับ จัดไปแล้ว1คันนะครับรถยังแบบมาถึงถ่ายรูปปุ๊บไปแล้วนะคันนี้ทะเบียน300ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับม่านหลังไฟฟ้านะครับแล้วดูตัวเบาะนะครับสะอาดสะอ้านนะครับอันนี้คือสภาพก่อนทำสปานะครับ ทั้งภายนอกภายในเลยนะครับรถคลีนมากๆนะครับและที่สำคัญคือฟรีดาวน์จัดได้เต็ม นะครับลูกค้าอาชีพอะไรก็สามารถออก Toyota Camry นะครับรถหรูๆความปลอดภัยสูงไปใช้งานได้แน่นอน นะครับสครับเพจเดิมอยู่ครบเบาะไฟฟ้าคู่ นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับด้านหน้าก็กระจกแท้เดิมโรงงาน นะครับกระจกแท้เดิมโรงงานกระจกคันนี้นะทั้ง4บานเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับพร้อมลาย Kevlar นะครับและซอกประตูนะครับเดิม นะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับสวยงามนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับอันนี้แอร์แบ็ก7ใบนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นตัว พลาสติกแข็งนะครับพร้อมแอร์แบ็กแล้วก็เป็นลายไม้แบบนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับรถไมล์แท้นะครับไมล์ 100% เช็คประวัติศูนย์นะครับหน้าจอเป็น CD นะใส่เชื่อมต่อตัวบลูทูธนะครับได้กับมือถือแอร์เป็นระบบ Dual Zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มม่านหลัง นะครับแล้วในนี้ก็จะมีซ็อกเก็ต ของ USB นะครับ AUX และ Power Outlet นะครับพร้อมที่วางแก้วน้ำ2จุดนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ถุง นะสำหรับ Camry ตัวที่เป็นเกียร์ถุงนี่ต้องบอกว่าสุดยอด นะครับพร้อมระบบอำนวยความสะดวกก็คือแท่น Wireless Charge นั่นเองนะครับแท่น Wireless Charge นะครับแท่น Wireless Charge สีดำคอนโซลเป็นสีดำนะที่เท้าแขนขนาดใหญ่ นะครับนะเก็บของได้เยอะเลยสำหรับคันนี้ นะครับอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจนะ Toyota Camry 2.0 ตัว G นะครับปี 2017 ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะพวกตัวเรือนไมล์แล้วก็ห้องเครื่องกันนะครับลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้ง่ายๆเลยนะครับนี่กระจกเดิม นะรถสวย standard เดิมแบบนี้ นะครับเลขไมล์นี่ 102,899 กิโลนะครับคันนี้คือ Toyota Camry นะปี 2017 นะคันนี้มีตรงเดียวที่ต้องแก้ไขก็คือน่าจะเป็นตัวพวงมาลัยเดี๋ยวต้องหุ้มให้ใหม่ นะครับต้องหุ้มหนังพวงมาลัยใหม่เพราะว่า เขาน่าจะใส่ถุงมือในการขับนะครับมันก็เลยจะมีการถลอกบ้างนิดหน่อย นะครับแต่ว่าพวกปุ่ม control อะไรต่างๆไม่มีลอกล่อนนะครับคันนี้มีระบบล็อกความเร็วนะ cruise control มาให้ นะครับฝั่งซ้ายปรับ Entertainment นะครับฝั่งขวาก็จะเป็นปรับตัวควบคุมหน้าจอตรงนี้ นะครับ นะกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้า นะครับหรือจะตั้งเป็นออโต้ก็ได้ก็คือกดไว้ตรงกลางแต่ถ้ากดอย่างนี้ก็จะพับเลยนะครับตั้งเป็นออโต้ไว้ดีกว่านะครับ traction control นะการลื่นไถลตรงนี้เป็น blind spot นะครับ BMS นะครับแจ้งเตือนการชนด้านข้างนะครับมุมอับสายตาตัวนี้เป็น parking sensor นะครับเซ็นเซอร์หลังสามารถเปิดปิดได้หรือเซ็นเซอร์รอบคันนั่นเอง นะครับสะดวกสบายนะครับใช้งานได้ยาวๆเลยคันนี้มี memory เบาะให้2จุดนะครับเบาะคนขับก็จะมีรอยผ่านการใช้งานมานิดนึง นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของรถมือสองแล้วกัน แต่จะให้แก้ไขก็จัดการทำให้ได้นะครับ นะ ท่านใดสนใจหรืออยากทดลองขับก็มาดูรถคันจริงได้ที่บริษัททอโต้นะครับ ตั้งอยู่สุวินทวงศ์ 56 นะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยนะ อันนี้เป็นห้องเครื่องเลยนะครับ 2.0 ตัว G นะห้องเครื่องตัวนี้นะ รหัสมันจะเป็น VVTiW ที่มันเป็น VTIW มันเพิ่มตัวหลังมาก็คือมันจะเป็นระบบหัวฉีดที่มี 8 หัว นะครับ ปกติ 1 ลูกสูบจะใช้ 1 หัวฉีดนะครับ คันนี้ 1 ลูกสูบใช้ 2 หัวฉีดนะครับ รหัสเครื่องมันก็เลยจะเป็น VVTiW นะผมบอกเลยว่าอัตราเร่งโคตรดีสำหรับ Camry นะแล้วเครื่องยนต์นี้อึดถึกทน นะครับ อัตราเร่งดี นะเกียร์เกอร์นี่สบายเลยนุ่มเงียบนะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบนะครับ โครงสร้างเดิมแท้ 100%นะครับ ดูหัวโช้คนะครับ สวยเนียนตานะครับ คันนี้หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ นะครับ คันนี้คือรถเกรด A บวกนะครับ รถจะสภาพสวยแบบนี้ นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ กับผมเนทออโต้นะครับ คันนี้คือ Toyota Camry 2.0 ตัว G นะครับ D4S ราคา 659 ครับ